ที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของกรีซเมื่อคืนที่ผ่านมาโอลิมเปียกอสพิราอุสนั้นก็เก็บ 3 แต้มรั้งตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้ต่อไปครับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของกรีซคู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมาครับที่เมืองคอฟูเจ้าถิ่นเคอร์คีร่าในชุดสีน้ำเงิน รับการมาเยือนของจ่าฝูงโอลิมเปียกอส โอลิมเปียกอสนั้นจะเป็นต้องคว้า 3 แต้มครับเพราะว่ารองจ่าฝูงพานาธิไนกอสนั้นเก็บ 3 แต้มกดดันไปแล้วเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครึ่งแรกยัง 0-0 ครับครึ่งหลังเล่นไปได้ 10 นาทีอาเรียลอิบากาซามิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาเปิดฟรีคิกลูกนี้ไปให้กับทางด้านของอาตานานอสทิกัสนั้นโหม่งให้โอลิมเปียกอสขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ หลังจากนั้นนาทีที่ 70 โอลิมเปียกอสก็มาได้ประตูย้ำชัยชนะจากการแปโล่งๆของเควินมิลาลัสกองหน้าชาวเบลเยียม จบเกมนี้โอลิมเปียกอสบุกชนะเคอร์คีร่า 2-0 โอลิมเปียกอสเก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนนจาก 17 นัดนำอันดับ 2 พานาธิไนกอสอยู่ 5 คะแนนเท่าเดิมครับ